สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นะครับ unit ที่ หนึ่ง นะครับ เรื่อง Friends นะครับ ในตอนที่ สอง นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเรียนนะครับ นักเรียนจะต้อง รู้ถึงจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูนะครับอ่ะจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ก็คือนักเรียนสามารถแนะนำเพื่อนของนักเรียนเป็นประโยคภาษาอังกฤษได้นั่นเองครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูจะพานักเรียนไปฝึกพูดการแนะนำเพื่อนต่างชาติครับ ซึ่งคุณครูหามาให้แล้วประมาณ สี่ คนนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมคนแรกกันเลยครับอ่ะคนนี้ครับ มีชื่อว่ามิโกะครับ เขาน่ารักมากเลย เขา slim ก็คือผอมบาง เขามาจากประเทศญี่ปุ่นครับวิธีการพูดการแนะนำเพื่อนนะครับ ก็มีดังนี้ครับคุณครูจะพูดให้ฟังก่อนนะครับ มิโกะ is my best friend. She is nine. She is slim. She is from Japan. อ่ะเดี๋ยวนักเรียนพูดตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองพูดตามครูนะครับ มิโกะ is my best friend. She is nine. She is slim. She is from Japan. ได้ไหมครับ อ่า ถ้าได้นะครับ เราจะไปคนต่อไปกันเลย คนต่อไปครับ เขามีชื่อว่าเจมส์ เขามีความสุขมากเลย เขาผอมบางนะครับ เขามาจากประเทศอังกฤษ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูประโยคในการแนะนำเพื่อนคนนี้กันนะครับ อ่า ครูจะพูดก่อนนะครับ James is my best friend. He is happy. He is slim. He is from England. อ่าจากนั้นนักเรียนพูดตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มเลยนะครับ อ่า พร้อมครับ James is my best friend. He is happy. He is slim. He is from England.
ได้ไหมครับ อ่า ถ้าได้แล้วเราไปคนต่อไปกันเลย ครับ มาแล้วครับ คนนี้ครับเป็นผู้หญิงครับ เขามีชื่อว่าคิม เขาน่ารัก เขาผอมบางนะครับ เขามาจากประเทศเกาหลีครับผม อ่า วิธีการแนะนำคิมนะครับ ก็จะพูดว่า คิม is my best friend. She is nice. She is slim. She is from Korea. จากนั้นนักเรียนพูดตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มนะครับ Kim is my best friend. She is nice. She is slim. She is from Korea. ได้ไหมครับนักเรียนครับ อ่า ถ้าได้นะครับ คุณครูก็จะพาไปหาอีกคนหนึ่งเลย อ่า โอเคครับ ไปได้ครับ อ่า คนนี้ครับ เขามีชื่อว่าลี เขามีความสุขครับ เขาอวบอ้วนนะครับ เขามาจากประเทศจีน อ่า อ่ะ การแนะนำเขาครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่า ครูจะพูดก่อนนะครับ Lee is my best friend. He is happy. He is chubby. He is from China. อ่ะจากนั้นนะครับ นักเรียนพูดตามคุณครูนะครับ อ่า เริ่มครับ Lee is my best friend. He is happy. He is chubby. He is from China. อ่าได้ไหมครับ ง่ายไหมครับนักเรียนทุกคนครับ อ่า ขอให้นักเรียนลองฝึกพูดดูนะครับ ตามนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อไปเลยครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการถามและการตอบนะครับ เป็นการสนทนากันครับ ผู้ชายเขาจะพูดว่า James is my best friend. ผู้หญิงเขาเลยถามว่า Where is he from? ก็แปลว่า เขามาจากไหน อ่า ผู้หญิงเขาอยากรู้ครับ ผู้ชายเลยตอบว่า He is from Japan. อ่า ก็คือ เขาอะมาจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ อ่า เป็นยังไงครับสำหรับตอนที่สองนี้ครับ คือเป็นการให้นักเรียนฝึกพูดนะครับ อ่า ลองให้นักเรียนทบทวนดูนะครับ เปิดคลิปดูหลาย ๆ รอบนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ครับ ก็จบตอนที่สองเพียงเท่านี้นะครับ ในการแนะนำเพื่อนต่างชาตินะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันในตอนที่สามนะครับ เร็ว ๆ นี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากครับผม เจอกันใหม่ครับ กับเรียนออนไลน์สไตล์ครูบอมครับผม สวัสดีครับ